อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Anews Time กับการรายงานข่าวสารที่ตรงไปตรงมาเพื่อประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ คณะกรรมาธิการจ่อตัดงบรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิ้งทั้งหมด เล็งตัดงบกองทัพและทำถนน สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวจาก Anews Time คลิปนี้พาทุกท่านมาติดตามข่าวจากคณะกรรมาธิการที่ กำลังเล็งที่จะตัดงบรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อ นำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่โดนผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล ในฐานะคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยถึงการเตรียมการพิจารณาเม็ดเงินและโครงการต่างๆของร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวว่า ครั้งนี้เราต้องต่อรองกับซีกรัฐบาลว่างบประมาณหลังสถานการณ์โควิดที่ไม่ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจและไม่เป็นประโยชน์จะต้องถูกตัดออก นอกจากนี้ขอให้รัฐบาลสั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปจัดทำโครงการต่างๆขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆ เช่น หรือโครงการที่เกี่ยวกับการหาแหล่งน้ำ ทำถนน หรือสร้างอาคารออกไปก่อนเพราะผู้แทนราษฎรได้อภิปรายในสภาแล้วว่ายุคนี้เป็นยุคของการสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศ เพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนก่อน เพราะจะเหลือเวลาประมาณ สอง เดือนก่อนจะนำเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สอง ให้ท่านสามารถนำโครงการเหล่านี้มาปรับแก้รวมไปถึงงบประมาณที่ใช้จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เราจะขอตัดออกทั้งหมดเพื่อจะนำเงินมาใช้แก้ปัญหาที่เป็นของประเทศจริงๆก่อน และเราอยากให้ส่วนราชการชี้แจงด้วยว่างานที่คุณตั้งไว้เกี่ยวข้องหรือแก้ปัญหายุคหลังโควิดอย่างไรบ้างด้วย นี่ก็เป็นคำกล่าวของนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนะครับ ในฐานะเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการพิจารณา งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับ เป็นการเชิงบอกว่าจะต้องมีการต่อรองกับทางซีกรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะงบประมาณซึ่ง จะต้องถูกจัดสรรไปให้กับการ ก่อร่างสร้างถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างใหม่หรือซ่อมแซมปรับปรุงก็แล้วแต่นะครับ รวมถึงงบประมาณของการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในส่วนของกองทัพ ก็อาจจะถูกตัดออกไปด้วยนะครับ เพื่อนำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา ก็รอติดตามดูนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ สอง เดือน หลังจากนี้นะครับจะมีการนำร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สองต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามและสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด คลิปการรายงานข่าวสารทุกแวดวงสังคมทั้งในและต่างประเทศจาก Anews Time โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ